มี่ไฮโลข้างบนชั้นดาดฟ้าเป็นกล้อง
นั่นไง
เหี้ยธุธุรกิจแม่งครบวงจรนี่หว่า
ถนัดเลย
เออ
เออ
เฮ้ยแต่สมจิตไม่เข้าใจว่ะแบ๊วสมจิตอะ
เห็นไหมกูบอกแล้ว เออ ผมสิบกากไป
ไม่ใช่เผื่อมันเดี๋ยวปี้เดี๋ยวอมเดี๋ยวโง่มันคือ
มันเก็บกดแน่เลยอ่ะ
เออโถพี่อมง่วง
อะไรวะ มี่เออมีอะ
มีไม่ใช่เหรอไอ้สัส
เดี๋ยวปี้เดี๋ยวอมเดี๋ยวโง่งงไม่หายเลย
มันถ่ายถ่ายวิดีโอ
กูนึกว่าเอาการนี้กูเล่นดัมมี่อยู่
เออ โอ้
เฮ้ยแอบถ่ายเยอะเหรอ
ไม่เกมเหรอ
ถ่ายวิดีโออ่ะถ่ายแต่แบ๊วอ่ะ
เอาเฮ้ย
แกงไปได้นานหรือเปล่า
ไม่เอาลบทิ้งมันเลยเอาใหม่
หมูมะนาวไง
แล้วเบอร์มึงเบอร์อะไรวะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
อะไร
สี่ห้าเก้า
นั่นไง สี่ห้าเก้า
อย่าลามมาผมมาสิ
สี่ห้าเก้าแล้วอะไร
เก้าเก้าสองเจ็ด
แบ๊วเพื่อเก็บกดวะ
ลาดไข่ของหัวนี่ลาดหัวเลยอ่ะ
ด้านหน้าเหรอทอมา
ลาดตรงนี้ให้เกียรติลาดอย่างนี้มึงมึงเหี้ยมากเลยนะ
เดี๋ยวมึงจะต้องคุยกับกูอีก เดี๋ยวไป search ดูได้เว็บไหนซื้ออะ
ต้องรอแล้วป่ะ
เอ
ที่จีนอ่ะ
ถ่ายแต่แบ๊วอ่ะ
กู
เพื่อนนั่งอยู่ตั้งกี่คนอ่ะ
นำเข้าของไม่เป็น
มันมีอะไรแล้วเนี่ยต้องมีอะไรกันแล้วเนี่ย
เข้าใจป่ะ
ดูว่านำเข้าของไม่
ถ่ายใจแบ๊วอ่ะ
เอออะไรก็แบ๊วอ่ะ
เป็นอยากให้มึงสเปคเอ้ยมึงดูก่อนมึงเอาสเปคตัวไหนมึงจะดีไซน์แบบไหน
มนที่มนโพสด่านั่นด่าแบ๊วใช่ไหม
กล้องสี่ร้อยแปดสิบ
ใช่
ที่โพสที่โพสหน้าเฟ
อะไรเหรอ
สี่ร้อยแปดสิบเส้นแบบแบบ
ซอ่ะด่าแบ๊วใช่ป่ะ
body ธรรมดากากๆเลยมึงเข้าใจป่ะกล้องกระบอกกากๆเลยอ่ะมี
โพสต์อันไหนอ่ะ โพสต์อันไหน
โพสในเฟซอ่ะหน้าเฟซอ่ะ
ไออาร์สามสิบหลอด
มันเร็วอย่างงู้นเร็วอย่างนี้อ่ะด่าแบ๊วใช่ไหม
ไออาร์สามสิบหลอดสี่ร้อยแปดสิบมีลายแล้วก็ตีโลโก้ตัวเองโปรไฟล์
อะไรนะ เข้าใจแต่อยากรู้ว่าอันไหนไม่ได้โพสต์อันเดียวซะหน่อย
เท่านั้นแหละแล้วมึงเช็คได้ทุกอย่าง ตอนแรกกูอยากสั่งโมเดลกากๆมาลองดูก่อนเข้าใจป่ะสี่ร้อยแปดสิบนี่แบบถือว่าโมเดลทุเรศสุดๆแล้วเข้าใจป่ะ
<laughs> ตายแล้ว
ร้อยแปดสิบนี่หมายถึงอะไร
คุณภาพต่ำๆแบบกล้องเนี่ยมันจะแสดงเส้นกี่เส้นใช่ป่ะมันมีต่ำสุดสี่ร้อย
ต่ำสุดหมายถึง
อันนี้ก็วิชาการ
ยี่สิบสี่ร้อยแปดสิบห้าร้อยยี่ห้าร้อยห้าหกร้อย
ไหน ใคร
แต่ไอตัวที่สี่
<laughs>
คุยเขาคุยคุยกัน
ร้อยแปดสิบถูกสุด
เออ
กำลังกำลังคุยเรื่องงาน
คุณภาพค่อนข้างโอเคปานกลางสี่ร้อยยี่สิบทุเรศไป
อะไรนะ
กำลังคุยเรื่องงาน
ใช่ป่ะมึงดูมึงเน้นกล้องสี่ร้อยแปดสิบธรรมดาเป็นกระบอกเรียกว่าเป็นกระบอกมีไอ
อ๋อ
โทรศัพท์กูโทรออกไม่ได้วะ
อินฟราเรดสามสิบหลอด ประมาณสามสิบหลอด อันนี้คือกล้องธรรมดานะติด indoor นะไม่ใช่ติด outdoor นะ outdoor มี housing กูอยากได้
อ๋อติด
เอาดอแปลว่าอะไร
ติดดอเฉยติดเอาดอไม่ได้
เออ outdoor
เอาดอแปลว่าเขาถามว่าเอาดอแปลว่า
เอามาไว้ข้างนอกอย่างเงี้ย
ดออยู่ข้างนอกเออนั่นแหละ
เออ
เนี่ยโทรหาเช็คก็
เวลาเยี่ยวอ่ะเวลา
indoor ก็อยู่
ติดโทร
เยี่ยวอ่ะ
ข้างใน
หาแววไม่ติดวะ
เก็ตปะ
นั่นคือเอาดอ
นะ
เอาดอ
<laughs>
เฮ้ยมึงโทรถูกป่ะดูดิ
มึงให้เบอร์มันถูกว่า
โทษถูก
โทรหาเช็คติดมึงจะโทรหาเช็คอยู่
สี่ห้าเก้าเก้าเก้าสองเจ็ด เก็ตป่ะ
ไม่อยากกินเหล้าแล้วว่ะ กินเป๊ปซี่ดีกว่า
แล้วเหรอเออเลยแล้ว
เอาเอาเป๊ปซี่แก้วนึงเนี่ย
โอ้เฮียกว่าจะติดแม่งโคตรนานเลย
<laughs>
หาตอบแล้วนะ
อะไรมึงไม่อยากกินเหล้า โอ้โหแต่ตอแหลหาย
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีธุระตอนตีหนึ่ง
ที่ไหน
ที่เดิมที่มึงไปรับวันนั้นนะ
สัตว์ เออ
แล้วกูอ่ะ
วันนั้นไปรอมันเว้ย แม่งเอ้ยข้าศึกช่องตีแบบด่วนๆเลยแบบ
เออคิดดูเด็ไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยเอ๊ะกูให้ตังค์มึงเลยนั่งแท็กซี่ไปกูเอาเลย
เออ เออ
เออทำไมอ่ะ
โคตรฟุกเลย
ขอให้เอ็มงงไปเลยตัดกู ขับยูเทิร์นเข้าปั๊มโอ้โหสวรรค์จริงๆเลยสวรรค์สุดๆเลยแบบ
นี่ไอ้แบ๊วเวลา
เข้าไปเป็นไงบ้าง
งี้เลย
ขี้อย่างงี้ขี้อย่างงี้ขี้อย่างงี้ขี้ดีใจอย่างงี้เวลาขี้ดีใจอย่างงี้
แบบขามันอ่อนเงี้ยแบบ ไม่เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ยมึง
ไม่ให้มันลงคนเดียวเหรอ
ดีใจได้ขี้เว้ย
เด็กปั๊มแม่งงงงงเลยนะกูเดินแบบเฮ้ย
เออ
แล้วเสือกจอดไกลใช่ไหม หน้าตัวแม่งเต็มกูเดินเงี้ย
ไอ้ย่าคนจีนไอ้สัตว์
แล้ว แล้วมึงกินไปกี่แก้วอ่ะ
ไอ้ย่าเดี๋ยวก่อนมันจะถึงเทพารักษ์นี่แหละไอ้ย่า กาดเต็มเลยไอ้ย่า
รู้เปล่าส่วน outdoor อ่ะมันจะมี housing ครอบในตัว
ตำรวจพ่อมาเลย
มันไม่ได้เอากล้องเข้าไปใส่นะเว้ย
เลิกกินเจแล้วถ่ายใหญ่เลยเว้ย
มันมี switching ในนั้นเลย คือเสียบสองร้อยยี่สิบปุ๊บแม่งใช้ได้เลย
รู้ยัง
สูงสุดมันสี่ร้อยแปดสิบไม่มีสูงกว่านั้นแล้ว
แจ็คมันมีแจ็คอยู่ข้างหลัง
ร้อนมากเลยเหี้ย
ถูก
ถอดเสื้อยุงก็กันยาก
ได้ป่ะดู outdoor indoor กู outdoor indoor ธรรมดา outdoor มี housing มี switching ข้างใน
เนี่ยเอ
get ป่ะ
กูบอก
ไอ้สัตว์หัวหัว
รูปร่างก็ที่เขาขายกันทั่วไปคือ
เอ กูบอกกูจะต่อ
แล้วแต่มึงเสนอให้กูดูอะว่ามีรูปไหนบ้าง แล้วก็บอกราคาที่กูจะต้องจ่ายต่อตัว
อยากทำตรงนี้
เข้าใจป่ะหรือว่าสั่งเป็นล็อตเท่าไหร่ มีส่วนลดป่ะวะไอ้พวกเนี้ย
แต่มันเป็นลายของในคุกไง
รถถ้ารถได้ตรงส่วนกูเนี่ย
ดูดิ
เฮ้ยเมียมึงเหรอ
เอ
เล็กเหรอ
ครับเอ
อะไร
กูกูจะต่อมันนี่ไงต่อเข้ามานี่ไง
อ๋อมันไม่มีหน้าอกใช่ไหม
ไม่มีแค่นี้ คนต่อหายไปไหนไม่รู้อ่ะ หายสาบสูญไปแล้ว
ไอโอก็มีโอ
อยู่ข้างหลังเพิ่งทาตีมากไปเมื่อวาน